สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนูบัวลอยมะพร้าวอ่อน มาเตรียมทำกันเลยจ้า ตั้งหม้อต้มน้ำเปล่า 1.5 ลิตร นำเม็ดบัวลอยลงต้ม คนเรื่อยๆไม่ให้เม็ดบัวลอยติดกันค่ะ เม็ดบัวลอยสุกแล้วลอยขึ้นตักไว้ที่น้ำเย็นจัดค่ะ จากนั้นต้มที่เหลือจนหมดเลยนะคะ ตั้งหม้อใส่กะทิ ใส่เกลือและใบเตยค่ะ ใส่น้ำมะพร้าว ใส่น้ำตาลทราย คนให้ละลายเลยนะคะ จากนั้นใส่มะพร้าวอ่อน ใส่เม็ดบัวลอยและคนให้เข้ากันค่ะ ชิมรสตามชอบแล้วมาจัดทานกันค่ะ กลิ่นหอมละมุนหวานน้อย สีสันน่าทานค่ะ ทำทานกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ